สวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Evade กันอีกเช่นเคย หรือเรียกว่า Evade นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น อุ้ยลืมแนะนำทูได้ยังไง เอาโอเค ก็อยู่กับช่องนายมาร์เกอร์หรือคุณพัฒน์ภาษานะครับ วันนี้เราก็จะ โอ้โอเค ไม่ต้องพูดมาก เราก็จะมาหนี nextbot กันนะครับ นะฮะ โอ้ยมันอยู่ไหนกันบ้างวะ แล้วก็มาถึงแถวแถวริมน้ำแล้วครับ โอ้วิวสวยดีนะ ใครว่าสวยก็คอมเมนต์มาได้นะ ใครว่าไม่สวยก็บอกนะ มีคนตายนะครับ เราจะไปช่วยนะอาเจดขาหาย ขาขาดดิ ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โอ้คิมิอยากจะพูดหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรวะ โอ้โหเหี้ยโอ้ มีคนใจดีมาช่วยแล้วนะฮะ แต่คนนี้เขาไงครับ เขาไม่ขึ้นครับ เขาจะไงครับ เขาจะไงครับ เอาไงครับเอาไงครับเอ้ยเราเป็นชาติละ มันเลยจะชุบเนี่ยเออชุบกันอ่ะเราก็ลงมาด้านล่าง The Rockstar ดีแล้ว แล้วก็ขึ้นมาบนนี้กันนะครับ โอ้โหมีคนอาศัยอยู่เยอะมากเลยนะครับ ดู อาศัยเยอะมาก ต้นนั่นนะครับ น้อยมาก น่าจะไม่ค่อยท้าทายอุ๊ยเวนกับตื้อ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 โอ้เวนเราช่วยด้วย โอ้เมื่อกี้เพื่อนผมนี่หว่า นะฮะ เพื่อนที่กวนมาก โอ้แป๊บแป๊บแป๊บโอ้จะไปช่วยเพื่อนแล้วจะไปช่วยเพื่อนแล้วโอ้ยเสาไหม Oh, the rocks. It's about time, it's about power. We say hungry with the power and then oh, just take the power. Just go mama fresh, just when go mama fresh. I'm gonna win the motherfucking man name brown. Wow. เป็นไงครับร้องเพลงเพราะไหมครับ <laughs> อืมใครโทรมาครับ โทรมาทำไมครับ ใครโทรมาครับ โทรมาทำไมครับ ใครโทรมาครับ เออเอามาแย่งหิวเฉยเลย อะไรวะ อันนี้เราจองกันนะเว้ยบดีบดีตื้อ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 เออหลบหลบหลบอันนั้นนะด็อกเตอร์ไลเซมนะไอเนี้ยเออมันชื่อด็อกเตอร์ไลเซมแต่ไอไอไอนั่นอะไรนะ อีกสาสองตัวไม่รู้นะฮะเออหาที่ปลอดภัยดีกว่า ดูหาที่ปลอดภัยดีกว่า อย่าเสี่ยง หยุดเสี่ยง หยุดดื่ม นะฮะ แล้วก็อะไรนะจำไม่ได้ละนะ แล้วก็มาอยู่ที่ที่ผมบอกว่าสวย ความจริงมันก็ เดี๋ยวดูดิ ความตื้นก็อยู่ระดับเยอะมากๆนะครับ ดูสิตื้นจริงๆถ้าผมลงไปนี่ถ้าน่าจะถึงไม่ถึงขาผมด้วยซ้ำอ่ะ เออ เอาจริงๆ ไม่ถึงสะโพกผมอะ <laughs> นะ อืม เสียดายมันไม่ให้ลงไปนะฮะ เงียบ โอ้แสดงว่า nextbot ก็จะเงียบนะครับ เฮ้ย มันเงียบ มันเงียบนะครับ nextbot ไม่ปล่อยเสียงที่ไม่ได้ใช้งานอีกเลยต่อไป มันก็ไม่ต่อไปนะ เอ้ย แล้วก็เดินเล่นนะฮะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาสักทีมา โอ้ย เราเบื่อละ เราไปอยู่ฟากนั้นดีกว่า แล้วก็กระโดดมาเลยนะ นี่เรา เออโอ้โห อะไรนะมันชื่ออะไรสควิชเวิร์ดไอ้นั่น ไอ้เนิร์ด ไอ้เนิร์ดโอ้ คนต้องการดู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 อาเจด What do you doing แซบกระเป๋า โอ้โห เวรกรรมแล้ว โอ้ โอ้ช่วยด้วยทุกคน ช่วยด้วย มีคนใจดีมาช่วยผมแล้วนะครับเนี่ย โอ้ ดูโทริ โดบรบมบมบรมบมบมบรมบมบมบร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 มดูรบบมบรมบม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 บมปราปราราปราปราราปราปราตายไปหมดเลย เบเลเบเลเบเลโอ้มันตายไปแล้วหลบหลบหลบฮาคิหลบฮาคิสังเกตตือตือตือหลบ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 เอาเอาอะไรนี่จุกเอาไปไหนแล้วไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่มันคล้ายๆชีสอะโอ้อย่าบอกว่าคนที่อยู่ใน super bomb นั่นเหรอ มันยังกลับมาแล้ว yes ในสุดมันก็กลับมาชิอย่าท้าทายสักหน่อยอะจ๊ะ โอ้ยเหี้ยป่วยไม่สนใจฉันเลยเหรอเนี่ยดูฉันสิ ฉันเรียนกับมันเฮ้ย Oh my god stupid อืมทุกคนน่าจะล่อกันสนุกนะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ล่อแบบเมามันนะ นี่ดู โอ้โห เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนี่ย ดู นะโอ้เวียนกรรมละ ใครถูกลบวะ ก็ได้เวลาไปช่วยสิครับ จะรออะไรอะครับ อ้าวมีคนช่วยไปละ โอ้ย สวิโอ้เวียนกรรมแล้ว ไอ้คนผู้หญิงคนนั้นจะตายแล้ว เธอจะตายนี่ไม่ช้านี้ ขอให้เธอไม่ตายแล้วกัน ฉันก็มอง โอ้ โอ เอ็ม จี เจ็ดขาขาด Help please help please help please This is a คนเสื้อขาว Yes you is a คนเสื้อขาว You is a police officer โอ้ โอ้ yeah nextbot nerd nextbot nerd นะครับ nextbot nerd โอ้ nextbot nerd nextbot nerd โอ้ย นี่ต้องขี่รถเล่นกับผีนะครับ นี่มาขี่กันไหมล่ะ นี่ โอ้โหเป็นไงล่ะโคตรเท่อะครับ เออ ไม่อยากจะบอกอะ จะบอกก็บอกไปแล้ว โอ้ยเลือกด่านนะครับเนี่ย ซากปลักหักพัง ใช่ซากหักปะพังหักพัง เออ ใช่ มันเป็นแถวแถวยุทธอะไรสักอย่างนะ เออ แล้วก็ ภูลืม ยูโอข้ามถนนใช่ครับ มันเป็นถนนที่มี อะไรนะ ที่มันมีสี่อะไรนะเขาเรียกว่าสี่อะไรนะ สี่แยกอะเออสี่แยกนะครับสี่แยก โอ้ซึ่งเกมนี้ถ้าใครเป็นผู้สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวม ไม่ใช่ดิถ้าเป็นผู้สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมก็สามารถเสกรถได้นะครับ เอาไปขี่เล่นนะครับ มันจะสามารถกระโดดขึ้นเสาด้วยนะ ด่านนี้ผมเซียนนะคะ เนี่ยกระโดดขึ้นเสา No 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 you stop อะไรเนี่ย โอ๊ย ขึ้นไม่ได้อีกเออ ขึ้นได้ละ เนี่ย hello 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 oh no I don't hello โอเค เราก็จะไม่เห็นผี <gasps> This is a nextbot nextbot ผมเหลือ nextbot hero โอ้เวรกลับแล้วไม่น่าลงมาเลยตืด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 ถ้าเป็นมัชชี่โกนี่มันจะเป็นไงวะ แต่ครับมันมีมัชชี่โกนะฮะมันคือตัวละครในเกมเนี่ยค่ะที่โหดมากนะครับแล้ววิ่งโคตรเร็วอ่ะ เหมือน The Flash เลยอะครับ แต่ The Flash วิ่งเร็วกว่านะครับ เท่าเท่าเท่า เท่าแบบโคตรเร็วอะอืม เร็วอะเร็วระดับแบบคนวิ่งไม่ทันอะฮะนะ วิ่งหนีมันไม่ทันร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรตฮะ อะไรอะเอาเอาไม่ช่วยไม่ช่วย เอามันไปไหนแล้ว เอาเวรกรรมมันตายแล้วเหรอ ตายแล้ว อีหยังวะ เออ รอความหวัง เราตายละ ฮึ โอ้โดนตายนะคะทุกคนโดนตาย You is stupid. I am sorry. คนดีบนนั้นไม่มาช่วยเลย You also speed run. You is a pumps. You is a สมอง You is a zombie. แต่ you is zombie มาช่วยฉัน He is save me. Oh no. You is saber.
Oh no, oh no เร็วๆ speed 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 Oh no โอ้เร็วๆหน่อยสิครับคุณผู้หญิง Oh no ผมจะตายแล้ว ไม่ตายหรอก โอ้ยผมจะนั่งเก้าอี้พอดีเลยครับวีลแชร์ให้นั่งนะครับ โอ้โหย ไม่ไม่ไม่ ลมเกะกะ Oh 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 no oh no น้ำตาไหลเลยล้อเล่นนะ ความจริงก็น้ำตาไหล คนดีที่เหลือ John Safting โอ้โห เวรกรรม เอาช่วยด้วยครับช่วยด้วย ผมตายแล้วเจ็ด โอ้ตายแบบมือขวาชูขึ้นฟ้าแล้วก็หมุนหมุนนะ โอ้ยขอให้คนไม่ล้มแล้วกัน แต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทุกคนเดสมัวเด้ง โอ้โห เสาไฟฟ้า เมื่อวานผมขอโทษที่ไม่อัดคลิปครับเพราะมันไม่มีเกมให้อัดเลยอ่ะ Goat Simulator ก็จะได้ซื้อด่านใหม่แล้วเป็นเป็นด่าน เออ Goat Simulator ด่าน ด่านอะไรวะ อ๋อ ด่านเพเดอ่ะ เออ เดี๋ยวผมซื้อนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัดนะฮะ เออ ดูกันเยอะๆนะครับ นะ เราก็ไปอยู่บนนี้เหรอครับ เอเลี่ยน อีเล็กอ่ะอีดีดี เอ้ยทุกคนเราเอาตกเฉยเลย อะไรอีกไหม เออ เดี๋ยวเราก็ นะ Oh oh no you is a net is net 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 you is so ถูกกำจัด ถูกกันจักกะกุมกำจักกะ เอาขี่รถเล่นสิครับตื้อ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  ตาย ตายโอ้ตายเลย ร่างกายต้องคนช่วยต้องการคนช่วย โอ้ยคนนี้เขาโชว์สเต็ปจูนะครับเขาคือ Minecraft Man Oh Minecraft Man โอ้ติดสะ Oh Oh no Minecraft No Minecraft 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 โอ้รปภรปภไอ้เย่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 เเย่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 รับปะพารับปะพา Yeah, U S save me. Let's go to hell save you. Oh no, you so dumb. Minecraft, I saved you. Oh no. อ้าตีลังกาสามตลกเลย เอ้ย ช่วยด้วย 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 ไม่มีใครช่วยแล้ว โอ้โหรับปะพารับปะพาตื้อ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  Let's go, let's go ตื้อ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  How you so ตื้อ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  you so คราคราครา Oh my god, oh my god. รปภ don't die. รปภ is save me. รปภ is hero, hero in the game event. Okay, let's go. Oh กลายเป็นคนอังกฤษไปซะแล้วสิละ Oh no. คนกำลังหลับในตีสามตึกถึงต้องไปตายดียามเช้า โอ้เวรกับลูกดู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 คือผู้หญิงบอกว่า you save me, you is he, you is a อะไรสักอย่างนี้นะโอ้เวรกรรมแล้วโอ้เวรมันไม่โอ้โอ้ yes yes เอาตายพอดีเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเอาตายตายจ้ะตายซ้ำสองมีอะไรซื้อบ้างนะไข่บนขนมปังโอ้โหอย่าลองซื้อแต่ไหนดูดิซื้อแม่งไข่บนขนมปังเออเอาเวรกรรมแล้วไปดูกันครับฮะไข่บนขนมปังโอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นสีหน้าปักผมไปครับมันมีขนมปังติดอยู่ครับโอ้อะตึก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  You you did you ผู้หญิงคนนี้ได้ตายไปเมื่อกี้แล้วครับ Oh run run dead. Oh no. สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย